ออกกลางก็ยังไม่เต็มความประสงค์ของอาตมา อาตมามีความรู้สึกว่าควรจะมีมากกว่าตะวันออกกลาง เพราะถ้าจะถามว่าเมื่อไรจะพบของมาก ก็ตอบว่าเป็นเรื่องไม่ยาก ของที่เห็นแล้วมีแล้ว ถึงแม้ว่าจะน้อยไป การจะหาของใหญ่ที่มีมากกว่านี้ก็เป็นของไม่ยาก เพราะก่อนของไม่เห็นยังไม่เห็นมี ก็ยังบอกว่ามีได้ และก็มีมาแล้วตอนนี้ไปก็ขอบอกว่าของใหญ่ของจำนวนมากจะมีอีก ถ้าจะถามว่าใช้เวลากี่ปี ก็ขอตอบว่าไม่ใช่เป็นที่ปรึกษานี่จะได้บอกให้ บอกให้ก็ถึงแม้จะบอกให้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ใครเขาจะเชื่อ ในของมันอยู่ที่ไหน ก็ต้องตอบว่าของมันก็อยู่ใกล้ๆกัน ไอ้ของเล็กมันก็ตั้งอยู่สูงกว่าของใหญ่ น้ำมันที่บรรดาบริษัททั้งหลายพบนั่นมันคือเป็นตัวอย่างว่าประเทศประทานประเทศไทยมีน้ำมัน แต่ของจริงๆนั้นมันต้องมี และก็ต้องมีมาก ถ้าถามว่าเมื่อไรก็ต้องรอคุณกันก่อน ทางนี้ก็ต้องถามเทวดาผู้เป็นเจ้าหน้าที่ของท่าน ท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับบุญบารมี ก็หมดเรื่องกันไป เรื่องนี้ก็เลยไม่ต้องพูดกันพูดแล้วก็กลุ่ม เหนื่อยเปล่า ต่อไปก็พูดกันใหม่มาคุยกันเรื่องทองคำดีกว่า ทองคำที่เจอเมื่อไรขายได้เมื่อนั้น เอาไปง่ายๆแล้วก็ขอคุยเรื่องทองคำที่เอาไม่ได้เสียด้วย เรื่องทองคำธรรมชาติที่รู้สึกว่าท่านหวงนะ ความจริงท่านหวง ท่านบอกว่ายังไม่ถึงวาระห้ามบอกสถานที่ แต่ว่าทองคำส่วนนี้บอกสถานที่ได้ ก็ขอยืนยันว่าเอาไม่ได้ ด้วยกำลังของหน้าเทวานุภาพ แต่ว่าท่านผู้จะเอาถ้าเป็นเจ้าของมาเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้น พบเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้นเว้นไว้แต่ท่านเจ้าของจะไม่เอา ดีไม่ดีท่านเจ้าของปาไปเป็นพระอนาคามีขึ้นไป เห็นเท่าไรก็ตาปรือแล้ว คำว่าตาปรือไม่ใช่อยากได้จนตาปรือ ท่านไม่อยากมอง เพราะว่าทองเป็นปัจจัยของความทุกข์ ก็รวมความว่าเอาเรื่องคนนายกันเลิกไปรำคาญ คนฟังรำคาญหรือเปล่าไม่ทราบแต่คนพูดเริ่มรำคาญตัวเอง เอางี้ก็แล้วกัน มาดูกันในบริเวณวัดท่าซุง เขตรั้วกัน ยืดรั้วใหม่ ให้ไปยันที่สงฆ์เดิม ที่สงฆ์เดิมเนี่ยเขาจดคลองเอ่อเขาตกถึงคลองยาง ใต้ลงไปมันมีนิดเดียว แต่ว่าโฉนดใหม่มาไปติดโรงเรียน นี่อย่างนี้ว่าก็แสดงว่ามีผู้เอาที่วัดไปเป็นที่ของโรงเรียน หรือว่าเจ้าวาดองค์ใดองค์หนึ่งทายกจะโอนให้โรงเรียนอันนี้ก็จะถือว่าทางโรงเรียนผิดถ้าในการผิดแต่คงไม่ผิด ถ้าไม่ให้เขาเอาไม่ได้วัดต้องให้ นี่อำนาจของวัดจะมีเพียงใดก็เป็นเรื่องของคนเวลานั้น เรามาไม่ทันเราไม่รู้เรื่องเขาคงไม่ผิด เอาที่เก่ากันจากที่เก่านี้ไปถึงที่เก่าที่ปรากฏแล้วคือยันคลองยาง มีทองไหม มีทองที่มีเจ้าของที่ยังไม่มาเกิดมีไหมก็ต้องตอบว่ามี ความจริงแหล่งนี้เป็นแหล่งที่มีโชคคือแหล่งวัดท่าซุง ถ้าจะไปดูก็แหล่งวัดยางแหล่งวัดยางนี่ก็ทองไม่น้อย จากวัดใหม่ที่ตั้งใหม่ทองน้อยกว่าบริเวณเขตของวัดเก่า เขตของวัดเก่ามีทองอยู่หลายจุดแต่ได้จุดหนักเป็นตัน เหตุวัดท่าซุงก็เหมือนกัน ฉะนั้นเทวดาชั้นจาตุมาราชจึงมีมาก ถ้าถ้าจะถามว่าอยู่ที่ไหนก็บอกก็เลยบอกว่าอย่าไปขุดเลย ถ้าเจ้าของเขาคู่เฝ้าเขาไม่ให้อย่าขุดไม่มีความหมาย ไอ้เรื่องการขุดทองที่เจ้าของไม่ให้และผู้เฝ้าไม่ให้มันมีมาแล้ว อาตมาก็ไม่จะไม่เล่าเรื่องของอาตมาเอง ที่โดนผีอาละวาดพายเรือมาจากวัดสมกอ นั่นเขาไม่ให้เหมือนกันไปกับเพื่อนก็อยากจะรู้วิธีกรรมของเพื่อนเป็นยังไงที่เขาจะขุดทองกัน ก็เป็นเห็นวิธีกรรมแล้วแต่อำนาจของวิธีกรรมไม่โตไปกว่าอำนาจของเทวดาผู้อารักขา จะรวมความว่าคนถึงแม้จะแน่ขนาดไหนก็สู้เทวดาไม่ได้ ตอนนี้ในเมื่อสู้เทวดาไม่ได้ก็จะไปสู้มันเลยหมดเรื่องหมดราวกัน คือรวมความว่าของนี้ก็แล้วกัน ของที่เขาไม่ให้จะไล่ฟังสักเรื่อง มันมีคนคณะหนึ่งเป็นคณะ ได้ลายแทงมา คำว่าเป็นลายแทงลายแทงเขาเขียนเป็นแผนที่และมีคำอธิบายเสร็จ ว่าที่ตรงนี้มันอยู่กลางทุ่ง ที่ตรงนี้มีทองคำมีต้นไม้ชื่อนี้ แล้วก็มีไม้ปักตัวอย่างตรงนี้ที่ไม้ปักจะตรงตรงตุ่มทองคำพอดี เขาทั้งคณะมาก็ตั้งศาลเพียงตา ตั้งศาลเพียงตาบูชาเทวดานุ่งขาวห่มขาวบูชากันไหวรุมปุมมัมปุมมัม ถ้าถามว่าทำไมจึงรู้ ก็บอกว่าไปยืนดูเขาว่าเขาไม่ได้ปกปิดนี่ ถ้าถามว่าไปเดินดูเขาเมื่อไรต้องตอบสมัยนั้นยังไม่บวช แต่ไม่มีเจตนาที่จะไปแย่งเขา อยากจะดูเขาเขาไว้วางใจเขาจึงบอก เมื่อเขาบอกก็เชิญชวนเพื่อนอีกสองเพื่อนอีกสองคนไปด้วยไปดูพิธีกรรม เวลานั้นยังหนุ่มยังแน่นก็ยืนยันกับเขา ว่าอันตรายต่างๆที่จะพึงมีมาเราเราสามคนขอรับประกัน ถ้ายังไม่ตายเพียงใดโจรปล้นไม่ได้ ถ้าโจรจะปล้นเจ้าของทองคำก็ต้องปล้นเราสามคนก่อน ทั้งนี้ไม่มีอะไรที่รับอาสา ต้องการอยากจะรู้เขาจะเอาก็ยังไง มันเป็นในเพียงข่าวเล่าลือพอไปถึงแล้วเขาตั้งศาลเพียงตาม ทำทำวิธีบวงสรวงนุ่งขาวขาวสามคน ในห้าคนก็เตรียมเครื่องมือเข้ามาเกณฑ์จอบเตรียมเสียม พอตั้งศาลเพียงตาเสร็จบวงสรวงเสร็จ ยินเสียงคือคลอดคือคลาดคือคลาด ใต้แผ่นดิน ได้ยินเสียงเหมือนตีปากหายปุ้ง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 เขาแน่นอนเขาแน่จริงๆเขาทำเก่ง ไปแล้วไปดูเทียน เทียนบนนั้นไฟลุกสวยที่ขึ้นฟูเป็นสีเขียว ท่านเจ้าของผู้บวงสรวงบอกว่ามีผลเทวดาอนุมัติแล้วเขามีวิธีดูกัน ถ้าไม่เป็นไปตามนั้นแล้วก็เขาจะไม่มัดแต่เขาเขาจะไม่ทำเขาต้องมีพิธีกรรม รู้ว่าเทวดาให้หรือไม่ให้ หลังจากนั้นเขาก็กั้นสายสิญจน์ วงสายสิญจน์เสร็จเขาเขาสารซัด แบบที่มันคล้ายคลึงกันจริงๆนะ ซัดเสร็จเขาก็ลงมือขุด ขุดไปขุดมาขุดมาขุดไปไม่ลึกเท่าไหร่เลยตื้นมากประมาณประมาณหนึ่งเมตร ก็เจอตุ่มใหญ่ตุ่มตุ่มใหญ่มากใหญ่กว่าตุ่มน้ำที่เขาใช้ธรรมดาในปัจจุบัน ก็ขุดอ้อมๆตุ่มเข้าไปลึกลงไปให้ตุ่มโผล่ขึ้นมาประมาณสักครึ่งศอกหรือศอกจะได้ ในที่พออ้อมไปแล้วก็ตุ่มเด่นขึ้นมาแล้วแต่จะไม่ขึ้นจากดินนะอ้อมตัวถูดินโบลงไป ที่ปากตุ่มมีหินปิด เขาก็ขุดล้อมจนกระทั่งยกแผ่นหินขึ้นมาพ้น พอยกแผ่นหินขึ้นมาพ้นบรรดาท่านผู้ฟัง ตกใจพร่า ทองเหลืองอร่ามเหลืองจริงๆเป็นทองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทั้งสองอย่างทั้งทองแท่งขนาดเล็กและก็ทองรูปพรรณ นอกจากนั้นยังมีแหวนวงโตๆก็ยังมีข้ออะไรเอาไปปลอกข้อมือ ปลอกข้อมืออันใหญ่ๆปลอกข้อมือของเขาที่จะใส่ใส่คนแข็งเราก็หลวมพวกเหล็กแสดงว่าคนสมัยนั้นโตมาก ทุกคนก็ดีใจ ต่างคนต่างที่คนทุมสายสิญจน์ก็ทิ้งสายสิญจน์คงบวงสรวงก็ละพิธีกรรม คนสุดก็วางจอบวางเสียงวิ่งก็ไปหาตุ่ม ตอนที่เขาวิ่งเข้าไปก็ไม่ทราบว่าเขาจะวิ่งไปไหว้ตุ่ม วิ่งไปกราบตุ่มแล้ววิ่งไปเอาทอง แต่ความจริงมันก็ไม่น่าจะรีบ เพราะว่าขุดมาลงไปประมาณศอกตุ่มโผล่ประมาณศอกก็น่าจะขุดให้หมด พอทุกคนรีบวิ่งเข้าไป พอถึงตุ่มเอื้อมมือไปจับเขาจะจับตุ่มไม่จับทองไม่ทราบแต่กลางวันนะไม่ใช่กลางคืน ปลาตัวตุ่มเลื่อนพลืดดินเป็นโพรงไปเลยไม่รู้ไปถึงไหน มีคนพอใครใครเข้าไปดูได้บอกไปไม่ไหวแล้วไปไกลมาก มองไม่เห็น นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ของเทวดาผู้รักษา ในเมื่อเทวดาท่านไม่ให้ ก็ไม่มีทางจะได้ แต่ก็มาสงสัยว่าไปบอกให้เขา ไปบอกให้เขา และเขาทำตามวิธีกรรมตามคำแนะนำแต่ทำไมจึงไม่ให้ กลับมาบ้านบ้านอยู่ใกล้บ้านท่านอาจารย์เทศอาจารย์เทศเป็นฆราวาส ก็ไปกราบกราบพระอาจารย์เทศท่านเทศท่านดูทางในเก่ง ถ้าจะพยากรณ์ให้ใครท่านก็ใช้หลับตาปีประเดี๋ยวก็ตอบ พอไปกราบกราบท่านท่านอาจารย์เทศก็ยิ้มท่านไม่ทันจะหลับตา ท่านก็ถามว่าสงสัยที่ตุ่มวิ่งไปในแผ่นดินใช่ไหมก็ตกใจทันที ถามว่าอาจารย์อาจารย์ทำไมถึงทราบ ท่านบอกว่าทำไมจะไม่ทราบเทวดามาบอกฉันนี่ฆราวาสนะให้ดีนะบรรดาท่านผู้ฟัง อาจารย์เทศนี่มีคนเคารพนับถือมาก ท่านเป็นฆราวาสที่เคร่งครัดในศีลในธรรม ก็กินข้าวสามเวลาเหมือนกันมีลูกมีเมียเหมือนกัน แต่ศีลธรรมที่ฆราวาสจะพึงปฏิบัติได้ถึงเคร่งครัดมากเป็นคนที่บรรดาประชาชนในแถวหลายๆตำบลเคารพนับถือมาก คนมาหาท่านวันวันหนึ่งมากกว่ามาหาเจ้าอาวาสที่วัด ดีเพราะอย่างยิ่งมาขอพยากรณ์บ้างมาช่วยสะเดาะเคราะห์บ้างช่วยบรรเทาทุกข์บ้าง ท่านก็ทำทุกอย่างที่ท่านมีความสามารถ รวมความว่า ก็ถามได้ว่าเป็นเพราะอะไรให้เขาแล้วนี่ ที่ไม่ให้ท่านก็บอกว่าเขาทำผิด ท่านสั่งให้เขาสั่งให้มาเฉพาะ แต่นี่คนของเขาเกินมาห้าคน คนขุด จริงๆแล้วสามคนที่นุ่งขาวห่มขาวถ้าเขาทำโดยเฉพาะเขาจะได้ทองคำวันนี้ แล้วก็มีพวกเธอไปสามคนเข้าไปรวมกลุ่มกัน เทวดาเขามาบอกฉันบอกทำผิดระเบียบ ผมให้ไม่ได้ต้องรอไปก่อน รวมความคำว่าร้องเทวดาก็ไม่มีเวลา นี่เราบรรดาท่านผู้ฟัง เรื่องพีเทวดาเฝ้าทรัพย์เขามีอานุภาพอย่างนี้นะยังมีมากกว่านี้เยอะ ในวันหน้าจะคุยกันอีก ก็รวมความว่าการทรัพย์ในดินสินในน้ำมีจริงแต่สิทธิที่เราจะพึงได้ไม่แน่นอนนัก ฉะนั้นทองในบริเวณวัดท่าซุงก็ดีวัดยางก็ดี ขอยืนยันว่านอกจากทองของพระเจ้าจักรพรรดิที่อยู่ลึกมากเป็นกิโล อย่าเจาะลงไปเลยไม่พบหรอก แค่เอาแท่งทองใหญ่ๆมาวางบนถนนยังมองไม่เห็นเลย ก็จะไปเจาะทำไมไม่เกิดประโยชน์จะเกิดความโลภ บอกไว้ก่อนเลยบอกว่าไม่มีสิทธิ์ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทองนอกนอกจากทองพระเจ้าจักรพรรดิที่อยู่ตื้นกว่า แต่ว่ามีเทวดารักษาเข้มแข็งมากก็ไม่ตื้นนัก คำว่าตื้นกว่านี่เจาะไปครึ่งกิโลยังไม่ถึงเลย ทั้งหมดทองคำที่รักษานี่อยู่ลึกมาก แต่ว่าเขาจะให้เขานำขึ้นมาตื้นจนใกล้ผิวดิน ก็ลงความว่าท่านบนใดถ้ามีวิชาความรู้อยากจะพิสูจน์ด้วยมือก็ลองพิสูจน์ก็ได้ ไม่แปลกที่นิทานนะ ถ้าได้พิสูจน์แล้วจะพบแต่ดินหรือว่าหินใต้ดินจะมาว่ากันนะ เพราะนี่มันเป็นเรื่องนิทาน นิทานนี่ก็เล่าตรงความความเป็นจริงได้แต่มีเหตุว่าเราไม่ยืนยันจ้ะก็หมดเรื่องหมดราวไป เหลือเวลาอีกเก้านาทีเอาอะไรดี ออกจากจังหวัดอุทัยธานีข้ามไปฝั่งมโนรมดีไหม เดินต่อแตะต่อแตะคลานบ้างเดินบ้างอีลุกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บข้ามน้ำไป เพราะไม่มีเรือมารับ ไปมองดูเรือก็ไม่มีใครเข้ามารับ พูดกับคนนั้นพูดกับคนนี้ก็ไม่มีใครเขาพูดด้วยเขาไม่สนใจเหมือนกับเราเป็นลม เมื่อเราเป็นลมแล้วเป็นอากาศในเมื่อไม่มีใครเขาสนใจไม่มีใครรับแล้วก็เดินข้ามน้ำไปก็ได้มันเดินเล็กๆแม่น้ำเป็นของหลวง หลวงอะไรหลวงตา เวลานี้หลวงตาข้ามไปก็เป็นของหลวงตา ถ้าหลวงตาไม่ข้ามไปก็เป็นของหลวงท่านของหลวงที่ส่วนกลาง เมื่อข้ามไปแล้วก็ไม่รู้จะไปไหน ไปแวะที่วัดแก่นเหล็กก่อนดีกว่าไหม ถ้าจะไปแวะวัดแก่นเหล็ก ก็มีอะไรบ้าง มีแต่ผีไม่เอา ไปดีกว่า เลยไปที่ธรรมมูลธรรมมูลที่มีทรัพย์มาก มีทรัพย์เยอะ ในเชิงเขาในถ้ำเล็กๆแถวนั้นมีทรัพย์มาก แต่จะเข้าไปได้ยังไงนี่เมื่อพวกตั้งแถวยาวเหยียด ตั้งแถวสามชั้นไม่ตั้งตั้งแถวรับหรือแสดงความเคารพนะ ทุกคนในแถวมีกระบองหมด ถ้าเขาแสดงความเคารพด้วยกระบองตีหัวนั่นก็แย่เหมือนกันที่ เลยยกมือบอกให้บอกพี่ชาย bye bye ไปก่อนนะนะ จะยืนตั้งแถวที่นี่จะไม่แวะเข้าไปละ คนหน้าก็ยกมือไหว้ เขาถามจะไปไหนแล้วครับ ตกโน่นที่ ไปเขาที่บอกชื่อไม่ได้หลังจังหวัดชัยนาท ที่เขานี่บอกชื่อไม่ได้ ถ้าความจริงถึงแม้ไม่บอกแต่คนก็สนใจเขารู้ถ้ารู้เองไม่เป็นไรบอกชื่อเสียระเบียบ ก็ย่องพาไปเขาไปถึงจังหวัดชัยนาทไปถึงทางสามแยกหรือสี่แยกสามแยกก็แล้วสี่แยกก็แล้วกันนะไปตามถนน ความจริงเดินไม่ต้องอาศัยถนนก็ได้ผู้ถนนก็แล้วกัน ไปถึงสี่แยกปั๊บ หันหลังเข้าเมืองจังหวัดหันหน้าเข้าเมืองจังหวัดชัยนาท ก็บอกแถวกับหลังหัน แถวกับหลังหัน แถวมีใครบ้างคนเดียว ไปคนเดียวก็กลับหลังคนเดียวก็พร้อมเพรียงกันดี แต่เท่าที่มีไปอีกท่านก็อยู่นอกแถว มันจะไม่ต้องรอรับคำสั่งนั่นคือย่า ย่ายิ้ม แม่สียิ้ม สามสี่แม่ยิ้มสามสี่สิบแม่ยิ้ม ท่านท้าวมหาราชยิ้มสี่มหาราชท่านอินทกะยิ้ม ท่านปู่ยิ้มท่านปู่ใหญ่ก็ยิ้มพระก็ยิ้ม ถามท่านปู่ใหญ่บอกว่าท่านยิ้มอะไร ท่านบอกคุณ ฉันเป็นพ่อคุณนะ ไอ้ที่ฉันยิ้มมันแต่ไม่ได้ยิ้มคุณนะฉันยิ้มคนอื่นที่ก็เห็นว่าคุณเป็นคนบ้า เพราะคนเดียวบอกแถวได้ แถวหน้าเดินแถวหลังเดินแถวกับหลังหากับหลังหันกับหลังหน้ากับหน้าเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องบอก เราเป็นคนคนเดียวท่านถามว่าจะไปไหน ท่านบอกว่าจะไปหาท่านมหานาคท้าวมหานาคา ท่านปู่ใหญ่ก็บอกว่าอ๋อท้าวมหานาคาอดีตพ่อของคุณใช่ไหม ท้าวมหานาคาเนี่ยอดีตเคยเป็นกษัตริย์ ปกครองเมืองในแถวนู่นย่านนครสวรรค์ตาคลี แล้วก็ทรัพย์ส่วนหนึ่งที่เป็นของคุณแบ่งให้คุณที่เป็นราชโอรสคือลูกชาย อันนี้ประวัติมันดึกดำบรรพ์ เอามาไว้ที่เขาลูกนั้น ทองที่เป็นทองแท่งจริงๆมีน้ำหนักประมาณสิบสามตัน แต่ทองรูปพรรณจริงๆก็มีน้ำหนักประมาณครึ่งตัน กับบรรดาเครื่องเพชรอีกสามถัง สร้อยเพชรหูเพชรบางเพชรตั้งแหเพชร แหวนเพชรเพชรทุกอย่างเพชรที่ประกอบแล้ว แต่เพชรที่ยังไม่ประกอบเป็นหัวแหวนเป็นสร้อยอีกต่างหาก คุณจะไปที่ภูเขาลูกนั้นใช่ไหมก็เลยกราบทูลท่านบอกว่าใช่ พอเอาก็ไปได้นี่คุณไม่ต้องตั้งท่า โยมคุณมาแล้วคือพ่อเก่ามาแล้วท่านท้าวมหานาคา ท่านท้าวมหานาคานี่เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช เป็นเทวดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าววิรุณปักษ์ พอท่านมาแล้วท่านแสดงความเคารพท้าววิรุณปักษ์ ท่านวิรุณปักษ์ก็บอกว่าเข้าไปคุยกับลูกชายก็แล้วกัน จะให้อะไรกันบ้างท่านก็รายงาน บอกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยแปดผมบอกให้แล้วสองครั้ง ทำแผนที่ก็ทำให้แล้ว ทำขีดก็ขีดให้เขียนก็เขียนให้บอกจุดให้บอกทางให้ เปิดทางให้ทุกอย่างหินผาหน้าไม้ที่บังไม้ผมก็รื้อให้หมด บางแล้วแค่ เปิดหินไม่กี่แผ่น ก็จะเริ่มพบทองคำ แต่ว่าเอาสิเมื่อไหร่ บอกให้ยกเป็นของพระพุทธศาสนาไป บูชาพระรัตนตรัย เคยบอกให้ยกเป็นของหลวงก็เลยถามว่าหลวงอะไรเวลานี้เขาไม่ได้ตั้งหลวงกันแล้ว ท่านลูกชายบอกเวลานี้หลวงเถงเขาไม่ได้ตั้งกันแล้ว ก็ให้พระรัตนตรัยดีกว่าถ้ายังมีคุณหลวงคุณคุณพระอยู่ก็จะให้ ท่านปู่ใหญ่ก็ถามว่า เวลานี้ของอยู่ครบบริบูรณ์หรือ อาจารย์ใหญ่ที่นั่นที่เขาเคยขอไว้ก็เอาอะไรไปบ้าง ที่ท่านถามกันในความจริงท่านรู้ท่านใหญ่ท่านอาตมารู้ ท่านท้าว มหานาคาท่านก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาอะไรไปเลย เขาเป็นเพียงออกปากขอแต่ส่วนของเขาเขาไม่ขอ ของเขามีไหเดียว แต่ใครขอส่วนใหญ่ของลูกชายนี่ผมก็ให้ไม่ได้ เป็นคนละสัดคนละส่วนเขาบอกว่าจะไปสร้างในสร้างอาคารในพุทธศาสนา มันก็คนละเรื่อง อย่างนี้ต้องถือว่าเธอมีความโลภอนุมัติไม่ได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เราไปกันยังไม่ทันถึงดีกว่า เพราะว่าเวลามันเหลืออีกสองนาที เราก็มาคุยกันตรงนี้เพราะรายการนี้เป็นรายการธรรมะ ในเนื้อแท้จริงๆเราได้ธรรมะอะไรบ้าง ในนิทานจริงๆถ้าอยากธรรมะกันก็ได้เยอะ แต่ถ้ายังคิดไม่ออกเพราะมันเป็นวิปัสสนาญาณ เอากันยิ่งดีกว่า ทุกท่านที่กล่าวมาแล้วท่านตายหมด ตายจากคนไปเป็นเทวดาบ้าง ไปเป็นพรหมบ้าง แล้วก็มีพระเท่านั้นที่ตามมาท่านอยู่เหนือพรหมท่านมีความสุข ความจริงเป็นคนก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดียังไม่พ้นความทุกข์ เป็นเทวดาหรือพรหมตายจากความเป็นเทวดาหรือพรหมก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้าง ไม่มีความสุขจริง สู้ไปนิพพานไม่ได้ ถ้าไปนิพพานจะไปทางไหนขึ้นต้นเสียก่อนที่ไปนิพพาน ก่อนจะทำอะไรก็ตามขึ้นต้นปักเสาเสียก่อนลงเข็มเสียก่อน นั่นคือหนึ่ง ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ทุกคนอย่าลืมความตาย ยังไงยังไงมันก็ต้องตายกันแน่ หลังจากนั้นก่อนจะตายก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ อย่าสงสัยในความดีของท่านพระเราต้องเลือกพระสงฆ์เราต้องเลือก ถ้าพระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนก็ต้องเลือก องค์ไหนควรไหว้องค์ไหนควรเคารพองค์ไหนไม่ควรไหว้องค์ไหนไม่ควรเคารพ องค์ที่ควรไหว้ควรเคารพแล้วเคารพก็ไหว้ด้วยความจริงใจ องค์ที่ไม่ควรไหว้ไม่ควรเคารพแต่จำเป็นต้องไหว้ก็ไหว้โดยมัญญาต เขาเรียกว่าสักแต่ว่าไหว้ เพราะท่านพระประเภทนี้ไหว้แล้วไม่มีอานิสงส์ เพราะอานิสงส์ที่เพิ่งมีก็สร้างความเดือดร้อนให้ต้องถือพระอริยะเป็นสำคัญ พระอริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปไม่สร้างความเดือดร้อน หลังจากนั้นทุกคนก็มีศีลห้าและกำหนดสิบให้ครบถ้วน คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม สี่ไม่ดื่มสุราดื่มเมรัยนี่ทางกาย ทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเหลวไหลไร้ประโยชน์ ทางจิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ไม่จองล้างจองผลาญใครได้ยอมรับนับถือคำสอนพระพุทธเจ้า เท่านี้เราตั้งต้นปณิพานได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาเหลือแค่สิบวินาทีต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี ท่านสวัสดี ท่านสวัสดี ท่านสวัสดี